ที่ www.youtube.com นะคะแล้วก็เข้าไปที่ช่องค้นหาเลือกคำว่าคลื่นนี้มีแต่ให้ค่ะแล้วก็เลือกรายการสดหรือว่าไลฟ์นะคะเจอกันอย่างแน่นอนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะมีดีเจมากหน้าหลายตามาผลัดเปลี่ยนกันไปใครที่ชื่นชอบดีเจคนไหนก็ฟังกันส่วนใครที่อาจจะชอบทุกคนเลยนะคะก็ฟังตลอด 24 ชั่วโมงกันได้เลยค่ะ 099-246-3865 ขอเพลงโปรดฟังกันได้นะคะรวมถึงทางด้านของSMS 4811188 นะคะ 4811188 หรือใครต้องการสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะสอบถามกันได้เพิ่มเติมเลยนะคะมีคำถามอะไรที่อยากจะรู้นะคะหรือว่าอยากจะสอบถามปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณนะคะว่าเป็นโรคนี้อยู่สามารถรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวกอมฟรีน่าหรือคอลลาเซซามี่ได้หรือเปล่าก็สามารถสอบถามที่เบอร์นี้ค่ะ 0916352326 นะคะ 0916352326 ค่ะยินดีรับทุกสายเลยนะจ๊ะ ตอนนี้มาถึงช่วงเวลานี้ดีกว่าเพลงดังฟังเพลินค่ะโดยสบู่สมุนไพร First and Spa
ช่วงเพลงดังฟังเพลิน โดยสบู่ First and Spa สบู่สมุนไพรเพื่อผิวขาวกระจ่างใส สนใจสอบถามและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร 0916352326 0916352326
ฉันรักเธอเออก็ใช่ใจฉันบอกดวงใจมีใครอยู่ อยู่ที่กลางดวงใจ คนเขาบอกฉันคู่เธอเออก็ใช่ หากจากเธอไปฉันคงเศร้า ยังไม่รู้ตัวว่าทำไม แล้วเธอก็จากฉัน ไปณแห่งใด ปล่อยทิ้งหัวใจ หรือจะไป ก็ไปเลย ฉันรักเธอเออก็ใช่ ใครก็บอก ตอบติดตรึงใจฉันเสมอ เออเธอนั่นแหละ ทำช้ำใจ ฉันรักเธอ เออก็ใช่ ใจฉันบอกดวงใจ มีใคร อยู่ อยู่ที่กลางดวงใจ คนเขาบอกฉันคู่เธอ เออก็ใช่ หากจากเธอไปฉันคงเศร้า ยังไม่รู้ตัว ว่าทำไม แล้วเธอก็จากฉัน ไปณแห่งใด ปล่อยทิ้งหัวใจ หรือจะไป ก็ไปเลย ฉันรักเธอ เออก็ใช่ ใครก็บอก ตอบติดตรึงใจฉันเสมอ เออเธอนั่นแหละ ทำช้ำใจ เออเธอนั่นแหละ ทำช้ำใจ
CSR Radio คลื่นนี้มีแต่ให้ฮิตถูกใจคนทั้งประเทศ
เอเอ เอเอเจ้าอย่าโยเย เจ้าอย่าร้องไห้ บอกพี่สิจะเอาอะไร เดี๋ยวพี่จัดให้ เอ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  จะเอากระเป๋าของลุยวิตตอง หรือว่าน้องชอบของเวอร์ซาเช ชอบน้ำหอมจากเมืองฝรั่งเศส หรือว่าเครื่องเพชรจากเมืองบอมเบย์โรเล็กเรือนทองรุ่นใหม่ หรือชุดชั้นในตราจระเข้ บอกมาว่าจะเอาอะไร ถ้าน้องอยากได้พี่ก็โอเค เอเอ เอเอเจ้าอย่าโยเย เจ้าอย่าร้องไห้ บอกพี่สิจะเอาอะไร เดี๋ยวพี่จัดให้ เอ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  อยากจะจิบเบียร์ที่เยอรมันหรือว่านั่งทานน้ำส้มคั้นที่LA กินปูคนที่阿拉สกาหรือปลาหิมะที่นอร์เวย์เป็ดย่างที่กรุงปักกิ่งหรือทานหมูปิ้งที่กรุงไทเป อยากกินอะไรที่ไหนถ้าน้องถูกใจพี่ก็โอเค เอเอ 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 เอเอเจ้าอย่าโยเย เจ้าอย่าร้องไห้ บอกพี่สิจะเอาอะไร เดี๋ยวพี่จัดให้ เอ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  อยากไปช้อปปิ้งที่อเมริกาหรือว่ากินปลาซาชิมิที่โกเบ เล่นสกีที่สวิตเซอร์แลนด์หรือจะไปแล่นเรือที่มาเล เที่ยวผับกันที่อังกฤษ หรือไปปารีสนั่งดูบัลเลต์ อยากเที่ยวอยากชมที่ไหนถ้าน้องอยากไปพี่ก็โอเค เอเอ เอเอเจ้าอย่าโยเย เจ้าอย่าร้องไห้ บอกพี่สิจะเอาอะไร เดี๋ยวพี่จัดให้ เอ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  เอเอ เอเอเจ้าอย่าโยเยเจ้าอย่าร้องไห้ บอกพี่สิจะเอาอะไร เดี๋ยวพี่จัดให้ เอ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 
CSR Radio คลื่นนี้มีแต่ให้ฮิตถูกใจคนทั้งประเทศ
น้ำตาไหลซึมถูกเขาลืมเสียแล้วเนาะเรา แอบยืนข้างเสาซบหน้าเรา ร้องไห้ เห็นภาพบาดตาปวดอุราปวดใจ ผู้ชายใช่ใครนั้นเจ้านายเราเอง น้ำตาไหลนองหนุ่มช่างทองทนทุกข์รา เศร้าใจนักหนาร้องจนตา บวมเป่ง แม่สาวใส่งอกไม่นึกว่าชอบรถเก่ง เปิดแอร์ฟังเพลงโดยไม่เกรงใจกัน ซอกคอที่ขาวของเจ้าก็มีสร้อยใส่แหวนเพชรวงใหญ่ที่นิ้วนางเธอนั้น เลดเพชรเลดทองที่ข้อมือน้องนวลจันทร์ ราคาเฉียดล้านขั้นมหาเศรษฐี บุญเอ๋ยบุญตาวาสนาของนวลละออ ได้เท่าแก่ทองเลยเหมือนตัวทองเคลื่อนที่ พี่แค่ช่างทองลืมเถิดน้องคนดีปล่อยพี่คนนี้เศร้าโศกา ดู